By V I P versus Baby Bill House.
อ่า top lane ครับบายวิปส่งมาเป็นเกโรโร แซด เอ็กซ์ ครับในขณะที่ Baby Build House เป็น บี บี เอส ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ครับ ในด้านของ jungle ครับบายวิปครับ เอ็ม เอฟ ศูนย์สี่ ครับเจอกับ Baby Build House บี บี เอช เอฟ แอล ตูนทางซ้ายน่าจะเป็น เอฟ แอล ตูนตอนเด็กนะทางขวาเป็น
อ่า
F ตูโตโต เอ พี Carry ครับบายวิปเป็นโฮโมโลแมนครับเจอกับ Baby Build House ครับ บี บี เอช เลียครับ และ เอ ดี Carry ครับบายวิปส่งมาเป็น เอ็น เค ครับเจอกับ Baby Build House บี บี เอช สู้ครับ ในส่วนของ support ครับ by Whips ครับ Patent Kiosk ครับเจอกับ Baby Build House บี บี เอช ฟ้าฟ้าฟ้านะฮะนะครับในขณะที่ทาง by Whip ครับไม่ไป blue ครับเลาะมาในรูปแบบเดียวกับที่ บี บี เอช เคยทำเมื่อเกมที่แล้วนะฮะก็คือเลาะมาทางด้านล่างของ map นะครับเข้ามาทาง blue buff ของฝั่ง บี บี เอช ครับแล้วอ้อมเดินไปตรงดักตรงหน้า red buff อีกทีหนึ่งครับเอามีการเจอกันครับจังหวะนี้ดึงโอ้ยติดด้วยครับ บี บี เอช สู้โดนดึงเข้ามาแล้วต้องแฟดออกครับจังหวะนี้แล้วโดนโคคุมเองหนึ่งทีสวยงามครับแต่จะเอาไม่ได้สิครับจังหวะนี้สไลด์ไปเอ็กซอนแล้วไปไปหนึ่งทีจังหวะนี้เรียบร้อยครับ first blood ตกของทาง เอ็ม เอฟ ของไววิปครับเอาคืนจากเกมเมื่อสักครู่ครับและฟ้าเกือบตายแต่สามารถแฟดหลบได้ส่วนทางลีซินก็ด้องเหมือนกันครับโดนทาง บี บี เอส ศูนย์ศูนย์เจ็ดไอริเลียเก็บไปครับจังหวะนี้แลกกันไปคนละหนึ่งต่อหนึ่งศพครับ
กดดีกันรัวๆเลยวันนี้
อ่าแล้วก็ดึงเข้ามาจังหวะนี้ต่อยอีกหนึ่งทีไหมฮะโอ้โหแต่ว่าโดนทางสู้ไล่ยิงครับแล้วอังครับต้องกด
ดึง
barrier นะฮะแล้วโดนเอ็กซอร์ไปสำหรับทาง เอ็ม เอฟ สู้ยังไงครับดีดตะข่ายนะฮะคาลิเบอร์เน็ตมานะฮะดักหน้าแล้วพยายามยิงมี
เอานี่ก็ได้วะ
headshot ยิงสวนกลับต่อยไปอีกหนึ่งทีโอ้แต่ไม่มี mana barrier แต่แฟดหลบทันแต่โอ้โดนพิวทเวอร์พีชเมเกอร์ดอกนี้ไปส่วนทางตรงกลางก็โดนกดดันหนักครับสำหรับทางลีอาครับโดนโลบองมือไวครับเรียกได้ว่าคนคนนี้นี่ทักษะ skill นิ้วพิ้วจริงๆฮะโอ้ถึงแม้ว่าข้างล่างจะช่วยเหลือกันได้สำหรับทางบายวิปแต่เหนื่อยนะแล้วด้านบนโดนอีกไนแล้วอืมก็บีเจ็ดดาวครับเทสเนนเบนเลเพลขึ้นฟ้าไปแต่ลงมาตายครับแล้วทางนี้ก็ไม่รู้ครับว่าลงมาตายพอดีก็ดันแฟดเข้าไปด้วยเสียดายแฟดเหมือนกันแต่ก็ยังได้
โอ้โห อะข้างบนอะข้างบน
kill ครับสำหรับ บี บี เอส ศูนย์เจ็ด
ก็โดนล็อกแล้ว
ส่วนตรงนี้โดน stun แน่นอนลีอาแต่หันไปมีฟอกไฟนิดนึงแล้วสไลด์ขึ้นข้างบนจะตายแล้วโอ้ยอีกนิดเดียวแฟดเข้ามาจึกเรียบร้อยครับหมุนตัวคว้างหนึ่งทีเป็นบัลเล่แล้วล้มลงไป
ไม่ไหว อังนะคะที่เล่นมิดฟอร์จูนเนี่ยพยายามที่จะเอาตัวโอ้โหแต่ว่าทำไมมันแรงอย่างนี้
สำหรับ โอ้โห พิวเดอร์พีชเมเกอร์พิวเดอร์พีชเมเกอร์นี่เป็น skill ที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่มี minion หรือมีตัวอะไรมาขวางคนที่โดนคนแรกก็จะเต็มๆแล้วครับแล้วก็โอ้
ซูม
Ace in the hole ถ้าทะลวงรูตูดครับ
ดึง
แล้วจังหวะนี้โดนต่อยไปหนึ่งทีลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศครับเมกเลนลงมาครับแต่โดนเอ็กซอร์ไม่มี damage จะยิงครับสำหรับ เอ็น เค ครับ แต่ว่าเลอบังมาทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้เอายังไงครับใบใส่โซนหน้าอ่ะนะฮะแล้วจังหวะนี้ stun ไปไม่โดนแล้วปล่อยฟรีด้วยนะฮะโอ้แต่ว่ายิงอีกนายทิ้งไว้ทำให้ kill ได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหจะตายไหมใส่ barrier ครับสำหรับทั้งสู้แต่ไม่น่ารอดโคโมโลแมนอีกนิดเดียวโอ้เรียบร้อย double kill ครับอย่างสวยงามแล้วจังหวะนี้โอ้โหนะล่างโคนเกิดขึ้นมาครับแล้วเอาตัวรอดด้วยการสไลด์ออกไปครับ ครับครับไม่เกี่ยวกันครับ เออแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ทางนู้นไม่เป็นไรฮะโอ้แล้วจังหวะนี้โดนเอ็กซอร์ครับแล้วสไลด์มาอีกหนึ่งทีพยายามที่ไปโอ้โหยิงออฟออฟดีเซปชั่นครับพยายามที่จะหนีชามไปครับแต่ติดลีซินนะฮะแต่ก็ต้องตายโดยลีซินเช่นกันครับ
เราโดนเตะกลับมาแล้วโดนแฟดออก
เอ็ม เอส ศูนย์สี่เป็นคนฆ่าไปลีซินครับก็มานะนะส่วนตรงกลางตรงกลางสวิตช์มาอีกหนึ่งทีลีอาลำบากครับสปิริตลัดเข้าไปแล้วชามแล้วออฟออฟดีเซปชั่นแต่จังหวะนี้มายังไงครับแมงมุมเลเพลลงมาแต่ต้องตายให้โฮโมโลแมนพยายาม
พยายามที่จะเข้าเปล่าพยายามที่จะเข้า โอ้
ignite ไปแต่โฮโมโลแมนไม่ตายนะรอดด้วยเลือดแค่ยี่สิบห้าครับ
เพราะว่าทางฝั่งของ bot lane ที่เล่นแคทเธอรีนกับโซน่าเนี่ยเขาเดินออกน่าจะรู้แล้วล่ะ
แต่มันจะมีประเด็นไหมครับในเมื่อด้านล่างเนี่ยมีการปะทะกันอยู่เป็นสองต่อสองแต่เมื่อมีไอริเลียมาแจมแล้วเคเซนโดไปจังหวะนี้ลีซินเข้ามาช่วยครับบิทแข้งเอายังไงโดนพุ่งเข้าไปด้วยเอ่อเบเซิร์กนะครับแล้วจังหวะนี้เทสเนนเบดก็มีจะดาวแต่โดนเอ็กซอร์ตะลุยเข้าไปในป้อมไม่ได้แต่ก็ยังสามารถฆ่าได้ด้วยเทสเนนเบดดอกสุดท้ายครับทำให้ทางไอเรียสามารถเก็บบิทแข้งไปได้ในจังหวะเมื่อกี้ครับ
โอ้ชาโก้เขามีจำกัด
พอเลน late แล้วเลอบังจะเล่นยากแต่ช่วงหลังๆเขาก็เริ่มแก้ตรงนั้นแต่แฟดก็ไปดึงเลยครับประชิดแล้วต่อยเข้าไปครับจังหวะนี้อือหือแต่เคเซนโดเบรกเข้ามาอ่าบุลเลตทำทำงานแต่ว่าลีอาสามารถสไลด์ไปเก็บบิดแข้งได้ครับด้วยสปิริลัสนะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเลอบังส่งตัวปลอมเข้ามาล่อซื้อครับแต่ว่าโดนชามเข้ามาสำหรับทางอีลิสโอ้โหห้าต่อแปดจังหวะตายไปครับสำหรับตัวปลอมร่างโคลนของทางเลอบังจังหวะเมื่อกี้บวกพลาด
เมื่อกี้จากการไฟท์เนี่ยจากการไฟท์แล้วก็ตายไปโอ้โห
เรียกได้ว่าน่าจะสร้างปัญหาใหญ่และความหมั่นไส้ให้ทางลีอาที่เล่นอาลีได้พอตัวครับแล้วจังหวะนี้ดึงมาเป็นโซน่าครับจังหวะนี้โดนใบเข้าไปไม่สามารถใช้เคเซนโดได้แล้ว
ดึง
stun อีกหนึ่งทีต้องแฟดหลบออกไปครับสำหรับทางบิ๊กแข้งเข้ามาโดน damage ก็ต้องเลี้ยวหลบไปทางขวาครับแล้วจังหวะนี้ครับเทเซนเบรกเข้ามากระตากซึมลงไปจังหวะนี้ยังไงครับเลเพลขึ้นฟ้าไปแต่ว่าทางลีซินสามารถเก็บทางจาวันโฟได้แล้วเคเซนโดสวนกลับไปจังหวะนี้อิลิสสามารถเก็บโซน่าได้เช่นกันครับแต่ว่าอิลิสสามารถมาแก้แค้นได้คืนนะฮะแล้วจังหวะนี้ยังคงบวกอยู่ครับโอ้โหพยายามที่จะซูมเอสอินโฮแต่ไม่ได้ส่วนทางไอริสามารถ shutdown แล้วเก็บ double kill ไปได้ครับในขณะที่เลอบังก็เก็บไอริเลียไปแล้วเหมือนกันตอนนี้เหลือแค่อาลีครับกับทางเคทลินแล้วจังหวะนี้แฟดเข้ามาครับสำหรับทาง วี เค ที สู้ครับ บี บี เอช สู้ครับผิดเนี่ยแล้วจังหวะนี้ได้ด้วยนะครับแล้วกด barrier แต่ก็ไม่รอดโดนเอฟยิงเหมือนกันแล้วจังหวะนี้เหลือแค่ลีอาลีอายังไงโดนชามเข้ามาครับสำหรับทาง เอ็น เค ยังคงยิงสวนแรงคนทีครับยิงด้วย Impulse Shot เลือดไม่ขึ้นสไลด์เข้าไปแต่โอ้โหออฟออฟดิชั่นเข้าไปสวนหน้าพังเลยทีเดียวครับสำหรับทางเลอบังครับ
เอา ตรงกลางนี่แหละนะ
แม่
ทางบายวิป
ลัดอีกหนึ่งทีแล้วลัดอีกหนึ่งทีโคคูณเข้าไปครับจังหวะนี้แล้วโอ้ตายนี่ครับคาตาไคซึมครับบิ๊กแข้งยอมตายเพื่อเอาป้อมนะฮะในจังหวะนี้โดนทางอาริเก็บไปแต่ว่าบิ๊กแข้งทำลายป้อมได้เช่นกันนะส่วนตอนนี้เนี่ยทางอีลิทก็ไปเก็บจาวันโฟได้เหมือนกันต่างฝ่ายต่างแลกกันคนละหนึ่งครับแต่วิปคุ้มกว่าตรงที่ว่าได้ป้อมไปด้วยนั่นเอง
บายวิปยิง อาลีนี่เก็บทางบิด
ฝั่งของ บี บี เอช เลือดก็ไม่ค่อยจะดีครับจังหวะนี้
เฮ้ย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 เขาจะเอา
มาแต่ว่าเลอบังก็จะตายครับร่างปลอมโผล่ขึ้นมาแล้วนะจังหวะนี้ลีอาเริ่มโชว์สเต็ปพลิ้วนะฮะแล้วโอ้โหไอริเลียพุ่งมาเซิร์ฟเบรกเซิร์ฟเบรกหนึ่งทีแต่เขาพุ่งหนีเหมือนกันสไลด์หนีแต่โดนอีกนายตายแล้วดึงกลับมาต่อยอีกหนึ่งทีจังหวะนี้โอ้โหยังไงครับแปลงร่างเป็น
อีกไง จะเข้าทำไม
แมงมุมแล้วเอ็กซอร์กลับไปเตะออกทำไมครับลีซินพยายามที่จะต่อยแต่จังหวะนี้โดน stun แล้วตายเองครับสำหรับทางลีซินมาพลาดหรือเปล่าครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับทางบายวิป
ให้ได้ฟาร์มมากขึ้นแล้วเป็นการแก้เกมนั่นเอง
ครับ อาลีเอ่ออาลีก็ได้ Abyssal Scepter แล้วแล้ว Dragon ตัวแรกก็ตกเป็นของทางนี้โอ้ดึงเข้ามาฟรีๆอย่างนี้สบายครับไอเลียโดนดึงมาก็ล้วงแนวหลังแล้วแทงสิครับแต่ Bullet Time ทำงานแล้วสามารถเก็บบิ๊กแข้งได้สำหรับทางไอเลียกระตายซึ่งเบรกไว้ได้สวยงามในมุมแคบครับเลเพลขึ้นฟ้าไปแต่ไม่น่าจะรอดครับโดนเอ็กซอนแล้วเก็บไปจังหวะนี้ทำให้ไอเลียสามารถเก็บ เอ็ม เอฟ ครับแล้วทางเคทเทอรินก็สามารถเก็บอิลิสได้ส่วนเลอบังเก็บจาวันโฟไป ตอนนี้เข้าหน้าบ้านทั้งคู่ครับฝั่งของทาง บี เอส ก็กำลังตีป้อมหน้าบ้านตรง mid lane ของทางบายวิปเราได้แล้วด้วยครับแล้วกำลังตี inhibitor ในขณะที่ทางบายวิปก็ตีป้อมทาง top lane ครับของทาง BBH เหมือนกันครับจังหวะนี้มันจังหวะมันมันเป็นจังหวะแลกบ้านกันครับจะแลกบ้านกันอยู่ครับตรงนี้ teleport กลับนะฮะ warp กลับนะครับสำหรับทางเอลิเลียแล้วก็ inhibitor ตกเป็นของทางบายวิปก่อนนะครับสำหรับ inhibitor inhibitor top lane ครับแล้วตอนนี้พยายามทะลวงเอาป้อมด้านในสไลด์เข้าไปครับพยายามใบดึงกลับครับแล้วได้ป้อมไปด้วยครับป้อมด้านในหน้า Nexus ได้ไปถึงป้อมจังหวะนี้อาลีตามมาชามแต่ไม่โดนสไลด์อีกทีหนึ่งปอกไฟเดี๋ยวโดนโคคูนเข้าไปแล้วกัดอย่างนี้ครับโดนเอสอินโฮซูมมาดึงกลับมาต้องเลเพลกระโดดขึ้นข้างบนครับสำหรับทางอีลิสแล้วก็โดดลงไปพยายามที่จะหนีครับแต่จังหวะนี้โดนเข้าบวกครับกระต่ายซึมไปเดี๋ยวโดนเตะออกมาจังหวะนี้อีลิสไม่รอดครับโดนอีกในแล้วไล่ตบไป
แต่น่าจะไม่ไหวแล้ว
เอ็ม เอฟ ก็ล่วงเหมือนกันครับโดนทางอาลีเก็บไปแล้วไอริเลียก็สามารถเก็บเอ่อลีซินไปได้เหมือนกันทำให้ทางไบวิปรอดไปแค่สองคนคือบิทแคงแล้วก็ทาง อะไรนะอ่าครับขาไปเนี่ยไม่เท่าไหร่ขากลับโคตรแรงเลย
เลอบัง เมื่อ นั่นขึ้นไป
นะฮะแล้วก็โอ้ตายในทันทีครับโดนยกล่วงเลยทีเดียวครับแล้วก็โดนอาลีเข้ามาซ้อนนะแล้วจังหวะนี้ครับบีกังไม่น่ารอดพยายามแลกชีวิตสุดท้ายแล้วเลอบังสไลด์เข้ามาก็น่าจะส่งตัวเองเข้าไปตายหรือเปล่าจังหวะนี้โดนเอ็กซอร์ลีซินต้องเกาะ safeguard ไปช่วยนะครับแล้วจังหวะนี้เอสอินโฮไม่ตายครับเข้าบ้านทันก่อนนะฮะแล้วจังหวะนี้น่าจะต้องปล่อยบ้านแล้วหรือเปล่าครับสำหรับทางไบเว็บยังยังมีใจลุ้นอยู่ไหมว่ายังจะได้อยู่ เอ็ม เอฟ เริ่มยืนเต้นอยู่ที่บ้านแล้วเริ่มรู้ตัวครับลีซินเข้าไปโอ้โหเตะสุดท้ายครับนะ เป็นจ่าพนมกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้แล้วก็ล่วงครับพุ่งเข้ามาจะเอาในบ้านแต่ว่า Nexus พังไปก่อนครับทำให้ชัยชนะตก